สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิดก็ขออนุญาตตามหาลูกค้านะคะ ในช่อง YouTube หรือ Google หรือทุกช่องทางนะคะสำหรับใครนะคะที่มีสิวผดสิวผื่น หน้าแดงหรือเป็นฝ้าหน้าก่ำต่างๆนะคะ ประมาณรีวิวนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนเปิดใจใช้ณดานะคะ ใช้ต่อเนื่องมากกว่า 2 เดือนขึ้นไป จะทำให้ผิวหน้าทุกคนกลับมาใสมาเนียนมาเด็กอีกครั้งนะคะ สบู่ตัวนี้ เป็นสบู่ล้างหน้าก็จริง แต่ไม่ได้แค่ล้างหน้า แต่เป็นสบู่ที่สามารถผลัดเซลล์ผิวใหม่ ให้กับเพื่อนๆ แม่ๆ ได้กลับมามีผิวอ่อนเยาว์ลงอีกครั้งนะคะ เจ้าของแบรนด์นะคะ ใช้มากกว่า 2 เดือนกว่า ผิวหน้าดีขึ้นก็เลยผลิตสบู่ตัวนี้ออกมาขายค่ะ แล้วก็มีรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนี่แหละ ขอบคุณทุกคนที่สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ อย่าคิดนานมาเอาไปลองค่ะ ลองใช้ สัก 1 เดือน มาดูกันว่าผิวหน้าของคุณจะดีขึ้นไหมนะคะ ขายปลีกราคาแค่ 80 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจสั่งซื้อปลีกก็ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภาได้เลยนะคะ